จุดเด่นของเครื่องถ้วยเวียงกาหลงนี่ก็คือลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะเรื่องของลายกา แล้วก็ลายปลาเป็นลายธรรมชาติเป็นลายพฤกษาลักษณะของการเขียนลายบนภาชนะของเวียงกาหลงจะแบ่งเป็นสามหมวดก็คือหมวดของลายพืชลายพฤกษาลายลายสัตว์แล้วก็ลายธรรมชาติก็เป็นลวดลายที่เก็บเอาข้างๆตัวศิลปินเนี่ยมาเขียนบนภาชนะแล้วก็มีคุณลักษณะก็คือมีน้ำเคลือบที่มีคุณลักษณะพิเศษก็คือสีไม่เหมือนใคร ก็คือเป็นสีเขียวซึ่งเราเรียกว่าสีเขียวไข่กาเนี่ยก็จะมีลักษณะมีความเงา มีความมันอยู่ในตัว ของน้ำเคลือบเหล่านี้ เกือบสิบปีที่เราศึกษาค้นคว้าเรื่องของประวัติศาสตร์ชุมชนเรื่องของเตาเผาเรื่องของการปั้นและเขียนลายเนื่องจากการปั้นและเขียนลายเวียงกาหลงเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันเกือบจะสูญหายไม่มีการสืบทอดมีเพียงแต่ครอบครัวเดียวในแถบนี้เนี่ยที่ทำพระอาจารย์ก็เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็ไปศึกษาเรื่องราวของเวียงกาหลงแล้วก็ไปศึกษาเรื่องลวดลายแล้วก็ นำมาต่อยอด ในฐานะที่พระอาจารย์เป็นผู้บริหารโรงเรียนวัดหนองบัวพิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญของสามเณรเนี่ย เราก็คิดว่าเณรเนี่ยจะเป็นผู้ที่ถ่ายทอดได้ดีที่สุดเพราะเขาอยู่กับวัดวาอารามอยู่ในวัดแล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องกับประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนก็เลยเอามาลองเขียนหลักสูตรก็เรียนตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงถึงม หก ก็ใช้วิชาในในรายวิชาของช่างสิบหมู่ ซึ่งเป็นรายวิชาที่สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยพระองค์ท่านทรงตรัสไว้ว่าควรจะนำไปให้สามเณรได้เรียนรู้ก็ผนวกกับวิชาช่างสิบหมู่ทำให้เกิดกระบวนการเรียนการสอนเรื่องลวดลายเวียงกะหลงขึ้นมาในโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญ เณรเขาเขาก็มีความสนใจเพราะว่าเขาสนุกกับงานที่เขาชอบเพราะเราเราไม่ได้บังคับเรียนทั้งหมดการปั้นการเขียนลายทุกคนจะต้องเรียนไหมเนี่ยไม่จำเป็นก็คือสนใจเรื่องอะไรเรื่องการปั้นก็ศึกษาเรื่องปั้นอย่างเดียวเรื่องเขียนลายก็ศึกษาเรื่องเขียนลายอย่างเดียว ก็มีสามเณรเข้ามาศึกษาแล้วก็มีการต่อยอดออกไปเรื่องของการศึกษาเรื่อง วัตถุดิบแล้วก็มีการประยุกต์มีการปรับใช้เนื่องจากเขาชอบแล้วเนี่ยเขาก็จะศึกษาไปเรื่อยอย่างเช่นการทำน้ำเคลือบเนี่ยเขาก็จะมีสนุกกับการทดลองใส่โน่นนี่นั่นให้มันเป็นสีขาวสีขุ่นสีใสสีเขียวแล้วแต่ ส่วนของเณรที่ที่เรียนรู้กับเราเนี่ยตอนนี้เขาก็สามารถที่จะมีรายได้ระหว่างเรียน โดยการผลิตปั้นจำหน่าย เขียนลายเองก็ทำเองก็ก็ก็มีหลังจากที่เขาสึกออกไปแล้วหรือว่าจบจากการศึกษาของเราแล้วเนี่ยบางรูปก็กลับมาช่วยงานที่ที่ที่งานของพระอาจารย์ด้วยที่เขากลับมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นงานที่เขาชอบงานที่เขาถนัด แล้วเขาทำได้ดีด้วย แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถที่จะสร้างสร้างรายได้ให้กับเขา หลังจากที่จบการศึกษาไปแล้วด้วย ส่วนที่สองก็คือมาช่วยงานในของชุมชนไปด้วยแล้วก็มาช่วยเป็นงานอดิเรกเป็นงานที่เขาจะหารายได้เสริมจากจากการปั้นและเขียนลายได้ ในในส่วนของการขายเนี่ยตอนนี้เนื่องจากเป็นเป็นช่วงที่เริ่มต้นเนาะชาวบ้านเนี่ยก็เริ่มเห็นทางก่อนเห็นทางที่จะขายได้เรามีประสบการณ์จากการที่สามเณรทำขายทำและจำหน่ายเองเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเอานำไปขายแต่ว่าเมื่อผลิตมีความงดงามขึ้นแล้วเนี่ยมีคนสนใจแล้วก็เอาทุนมันเพื่อที่จะให้มันหมุนเวียนเกี่ยวกับการผลิตมากขึ้น ก็มีการขายมีการจำหน่าย เนื่องจากมันเป็นยุควิถีใหม่ New Normal เราก็ยังมีการทำไลฟ์สดขายของทางออนไลน์ให้กับชาวบ้านด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ฟิกว่าคุณจะต้องขายเฉพาะเครื่องปั้นเวียงกะหลงนะคุณมีสินค้าอะไรคุณก็มาขายคุณมีผักพื้นบ้านคุณมีหัตถกรรมเรื่องของจักสานเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็มาไลฟ์สดมาขายได้ก็เป็นการสร้างรายได้เพิ่มให้กับชุมชน มันมีหลายคำถามเนาะที่ที่ที่ตั้งคำถามโดยเฉพาะพระอาจารย์เนี่ยตั้งคำถามว่าทำไมพระต้องมาทำเรื่องของอาชีพ ซึ่งพระนี่ไม่ได้ประกอบอาชีพแต่เราก็บอกว่าเราไม่ได้ทำอาชีพนะแต่เราเรากำลังสอนทักษะอาชีพทักษะก็คือเบื้องต้นของการทำงานอย่างเช่นหลายคนบอกว่าพระเณรเนี่ยเรียนอาชีพทำอาชีพเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ บ่งบอกได้ว่าพระหรือเณรเหล่านั้นที่มาเรียนกับเราเนี่ยเขาจะอยู่กับ เราไปตลอดเป็นชีวิตเป็นพระเป็นเณรไปตลอดสักวันหนึ่งที่เขามีโอกาสได้ศึกษาลาเพศไปเนี่ยเขาก็ใช้ทักษะตรงนี้เนี่ยไปประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวเขาในอนาคตได้